โอ้ยไม่ดังไม่ต่อยดีกว่าต้องกลับกลับกลับ
ดังดังดัง
อ่ะมาพบกับนักสู้นะครับคู่ที่สามนะครับซ้ายมือผมเชื่อ
ยะกับเสีย
ปิยะต่อยมากี่ครั้งแล้ว
สองครั้ง
สองครั้งขวามือชื่อ
เสียกสินครับ
อะไรนะ
เสียกสินครับ
ต่อยกี่ครั้งละ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยคุณสู้เขาได้ก็เดี๋ยวสองครั้งแล้ว
ลองดูครับ
ลองดูนะครับนะโอเค กติกามวยสากลนะ
เขาไม่มีเขาให้พกมาเองใช่ต้องพกกันมาเองมันเป็นฟันยาง
อ่ะเดี๋ยวคู่สี่เต็มตัวนะครับคู่สี่ขอเป็นกติกามวยไทยครับได้เห็นมวยไทยกันบ้างนะสากลสามยกแล้วนะครับผม บอสชานสิงห์นะครับเดี๋ยวเต็มตัวที่บูธเลยนะครับเดี๋ยวต้องใส่สนับแข้งนะครับ กับพลอยนะครับผมคู่สี่นะครับต่อจากนี้เลย ครับ เดี๋ยวเต็มตัวนะครับระหว่างคู่นี้เลย เวลาเดิน
เวลาพร้อม
ทุกคนพร้อมไหมทุกคนพร้อมไหม ไป
เริ่มครับ
โอ้ยนัวเนียซัดกันนัวเลยครับ โอ้โหเจ้าถิ่นครับเสียก่อนครับเสียก่อนเสียก่อนสู้ตายครับโอ้โห โอ้โห โดน โดนโดนเดี๋ยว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 ใจเย็นพักก่อนพักก่อนพักก่อนเข้ามุมเข้ามุมเข้ามุมครับเข้ามุมเข้ามุมก่อนเข้ามุมก่อนเข้ามุมก่อน
สามสิบวิผ่านครับสามสิบวิผ่าน
เอา แนะนำให้เก็บคางนิดนึงครับผม เอาละ กันหน่อยครับกันหน่อย เอ้ยเอ้ย เจ้าถิ่นไม่ยอมครับมวยไม่ไม่ค่อยเป็นแต่ใจสู้หน้าดูเลยครับผม ใจสู้หน้าดูเลยครับนี่นี่ครับ
หนึ่งนาทีผ่านครับหนึ่งนาทีผ่าน
โอ้โห เอาเอา เออ พอดีกว่าครับพอครับพอครับ
โยกโยกโยก
น้องใจสู้มากนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกก่อนนะครับว่า อ่ายาเนี่ยเขาเป็นมวยนะครับผมส่วนน้องเนี่ยไม่เป็นมวยแต่ใจสู้นะ